สวัสดีครับ บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นความเคลื่อนไหวของที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยที่คุณจะต้องดู เพราะคุณจะบอกไม่รู้ไม่ได้ กับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา กับวาระการประชุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยนะครับต้องการที่จะขยายความร่วมมือหรือสร้างความเป็นนานาชาตินะครับในการที่จะร่วมมือกับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นขององค์กรระดับสูงของพวกเราเองก็คือสภามหาวิทยาลัยนะครับที่จะขยายความร่วมมือและก็ต่อยอดความร่วมมือที่เรามีอยู่แล้วนะครับกับทาง มหานครซีอานนะครับเราจึงจัดการประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่มหานครซีอานสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับโดยในการประชุมในการไปเดินทางไปครั้งนี้นอกจากดำเนินการในเรื่องของสร้างความร่วมมือที่ขยายความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยในในซีอานแล้วซึ่งผมจะนำเรียนต่อไปนะครับก็เลยถือโอกาสในการที่จะประชุมสภามหาวิทยาลัยไปพร้อมกันด้วยเลยในที่นั่นนะครับ ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับการประชุมสภามหาวิทยาลัยครับการประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนั้นนะครับก็เป็นการประชุมตามวาระตามปกตินะครับก็ เริ่มต้นด้วยท่านอธิการบดีนะครับได้ เรียนภารกิจต่อที่ประชุมนะครับในรอบเดือนที่ผ่านมาก็คือในรอบเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้างที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับท่านอธิการบดีก็ได้พูดถึง เรื่องของเรื่องที่น่ายินดีนะครับอย่างเช่นกรณีที่สภาพของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับจนกระทั่งมีนกเป็ดน้ำครับฝูงใหญ่กลับมายังบึงสีฐานนะครับซึ่งเชื่อว่าบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ยินดีกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ห่างหายไปเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับเกิดจากการที่ มหาวิทยาลัย สภามหาวิทยาลัยได้กำหนดนโยบายและก็ทำให้ต้องการที่จะให้พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศที่ดีก็ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมตรงนั้นให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมตรงนั้นได้มีการปรับปรุงที่ดีนะครับ ท่านอธิการบดีก็ได้เล่าถึงการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการนำร่องเอาการ โหวตหรือการเลือกตั้งนะครับโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีการแจกบัตรทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์นะครับโดยการนำเอา ระบบมามาปรับใช้กับมาเลือกตั้งกับการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับของคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านอธิการได้เรียนต่อที่ประชุมก็คือเรื่องน่ายินดีที่มีการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยนะครับโดยกองทุน ส่งเสริมหรือสกวส่งเสริมการวิจัยนะครับหรือสกวนะครับที่คณะ สาขาวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยได้เข้าไปจัดลำดับอยู่ในลำดับที่ดีโดยที่มีสามสาขาครับที่เราเป็นที่หนึ่งของประเทศก็คือเทคนิคการแพทย์เกษตรศาสตร์และสัตวศาสตร์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามสาขาวิชาครับ และท่านอธิการบดีก็ได้ แจ้งต่อสภามหาวิทยาลัยว่าด้วยมีเหตุที่มีภัยแล้งนะครับในภาคอีสานที่เป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนกำลังรณรงค์นะครับมหาวิทยาลัยได้การรณรงค์ให้มีการประหยัดน้ำและก็จะมีการนำเอาน้ำมือสองหมายความว่าน้ำเสียที่ได้รับการบำบัดแล้วแต่ยังไม่เหมาะต่อการบริโภคแต่สามารถที่เอาไปใช้ในภาคเกษตรในการอุปโภคอย่างอื่นได้นะครับซึ่งก็ได้แจกจ่ายให้กับชุมชนใกล้เคียงของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการดูแลใส่ใจต่อสังคมรอบข้างในสภาวะวิกฤตเรื่องน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการรายงานเรื่องสถานะทางการเงินตามวาระปกติของท่านรองอธิการบดีฝ่ายการคลังและทรัพย์สินนะครับก็เป็นสภาวะที่เราก็ยังมีความมั่นคงทางการเงินมีเห็นมีการเปลี่ยนแปลงว่าหลังจากที่เข้าสู่มหาลัยกำกับนั้น สภาวะของการเงินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับแล้วก็ซึ่งแตกต่างจาก จากเดิมนะครับแต่ว่าก็อยู่ในสถานะที่มั่นคงครับ เข้าสู่วาระเรื่องของการพิจารณาของมหาวิทยาลัยนะครับครั้งนี้จะมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของมีข้อบังคับมหาวิทยาลัยสำคัญออกมาสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของวาระเรื่องของการประชุมสภามหาวิทยาลัย จะเป็นการ กำหนดข้อบังคับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่กำหนดให้มีการประชุมของสภามหาวิทยาลัยจากองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงไปจากพรบปี สี่สิบเอ็ด นะครับทำให้ต้องออกข้อบังคับใหม่ซึ่งก็ที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบก็มีเรื่องทันสมัยขึ้นมาอีก หลายเรื่องนะครับที่การปรับปรุงมาจากข้อบังคับเดิมนะครับอย่างเช่นเรื่องของการอนุญาตให้มีการประชุมทางไกลได้ผ่าน video conference และก็นับเป็นองค์ประชุมได้ ตรงนี้เป็นนะครับแล้วก็จะมีพูดถึงเรื่องของการลงมติพูดถึงเรื่องของการนำเสนอ วาระต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยจากองค์ประกอบขององค์ของที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยซึ่งแตกต่างไปจากเดิมนะครับซึ่งตรงนี้ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยก็ได้ให้ความเห็นชอบโดยที่มีการมีให้ข้อเสนอแนะบางประเด็นที่ให้มีการเพิ่มเติมนะครับ สภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีการอนุมัติเกี่ยวข้องกับการ มอบ อำนาจของให้อธิการบดีในการแต่งตั้งรักษาการนะครับของผู้บริหารในระดับต่างๆนะครับตั้งแต่ระดับรองหัวหน้าส่วนงานคือรองคณบดีรองผู้อำนวยการจนกระทั่งถึงรักษาการ แทนนะครับอธิการบดีเองในสภาวะที่รองอธิการบดีไม่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้คือรองอธิการบดีทุกคนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็สามารถอธิการมีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับขึ้นมารักษาการได้ในช่วงที่ไม่มีคือที่ที่อธิการบดีไม่อยู่หรือรองอธิการบดีทุกท่านไม่อยู่นะครับก็สามารถตั้งใครขึ้นมาดูแลได้ในระหว่างนั้นนะครับแล้วก็มีอำนาจในการแต่งตั้ง รักษาการหัวหน้าส่วนงานนะครับ ใน ไม่ว่าจะเหตุที่ไม่มีด้วยเหตุใดก็ตามนะครับก็ให้อำนาจอธิการบดีและก็แจ้งสภามหาวิทยาลัยเพื่อทราบในภายหลังได้นะครับเพื่อให้ไม่เกิดการขาดช่วงในการบริหารของมหาวิทยาลัยนะครับ เนื่องจากว่าสภามหาวิทยาลัยชุดปัจจุบันนะครับกำลังจะสิ้นสภาพลงตามบทเฉพาะกาลนะครับของพระราชบัญญัติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เราก็ได้ออกข้อบังคับจากที่นำเรียนในเทปก่อนหน้านี้นะครับในข้อบังคับนี้นะครับก็ กำหนดให้ต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์โดยที่ประชุมกรรมการบริหารนะครับและก็ต้องเสนอให้สภามหาวิทยาลัยให้ความเห็นชอบนะครับที่ประชุมกรรมการบริหารได้ให้ได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการได้มาซึ่งนายกสภามหาวิทยาลัยกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิอีกสิบห้าคนรวมเป็นสิบหกคนนะครับ เพื่อที่จะให้สภามหาวิทยาลัยให้ความเห็นชอบนะครับโดยรวมนะครับ ที่ประชุม ได้ให้ กำหนดว่า กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสิบห้าท่านนั้นนะครับจะมาจากกลุ่มด้านไหนบ้างนะครับสาระสำคัญก็คือมีทั้งหมดเจ็ดด้านครับโดยที่กำหนดให้มีด้านบริหารจัดการองค์กรและด้าน ไอ ที นะครับสามท่านด้านการศึกษาและการวิจัยสามท่าน ด้านกฎหมายและการบริหารงานบุคคลสองท่านนะครับด้านบริหารการเงินและทรัพย์สินจำนวนสามท่านด้านพัฒนาสังคมหนึ่งท่าน ด้านการต่างประเทศสองท่าน และด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอีกหนึ่งท่านนะครับและก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกลั่นกรองเรื่องของคุณสมบัตินะครับเรื่องของรายชื่อที่คณะหน่วยงานจะเสนอเข้ามานะครับหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินงานของคณะหน่วยงานต่างๆที่จะ เสนอเข้ามาเพื่อที่จะให้คณะกรรมการบริหารเพื่อที่จะคัดเลือกและก็จัดเรียงลำดับเพื่อที่มหาวิทยาลัยจะได้ทาบทามนะครับเชิญแล้วก็เมื่อได้รายชื่อครบทั้งสิบห้ารายชื่อมารวมกับที่กรรมการสภาโดยตำแหน่งและกรรมการสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับหลังจากนั้นก็จะเสนอในการ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อที่จะทรงลง เพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับในการ เข้าเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งนายกสภาและก็กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการแต่งตั้งคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์แทนท่านที่ครบวาระนะครับ ที่ประชุมได้แต่งตั้งรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม และก็ชุมชนสัมพันธ์นะครับที่จะเข้าดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ตั้งแต่ วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็จะมีการ ดำเนินการ ในการสรรหาในการหาของ แทนรองอธิการบดีแทนตำแหน่งที่ว่างของท่านอธิการบดีต่อไปด้วยนะครับแต่ท่านก็ขอแสดงความยินดีกับคณะศิลปกรรมศาสตร์และก็ท่านคณบดีท่านใหม่นะครับนั่นก็คือสาระโดยรวมนะครับนอกเหนือจากการประชุมที่เกี่ยวข้องกับวาระอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรูทีนปกตินะครับการรับรองปริญญาการอะไรเหล่านี้นะครับก็เป็นการประชุมที่ นครซีอานนะครับ
วันนี้สภามหาวิทยาลัยขอนแก่น มาประชุมสภาที่เมืองซีอานประเทศจีน ซึ่งชื่อเดิมเนี่ยชื่อเมืองฉางอาน เหตุผลที่เลือกมาประชุมที่ประเทศจีน แล้วก็ที่เมืองฉางอานหรือซีอานนี้ ก็เพราะว่าพวกเราทราบกันดีครับว่าตอนนี้จีนกำลังมีบทบาทที่สำคัญ อย่างยิ่ง ในการเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจและการเมืองของโลก เพราะฉะนั้นก็มีจุดประสงค์ต้องการให้ กรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น และผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าใจ ว่าที่มาที่ไปของการเปลี่ยนแปลงในประเทศจีนนี้เป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาตรงฉางอานหรือซีอานเนี่ยนะครับก็คือจุดสำคัญที่สุด ที่เป็นจุดกำเนิดของประเทศจีนอย่างแท้จริง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเมืองหลวงตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น ที่มีกษัตริย์ชื่อจินซีฮ่องเต้ที่เป็นคนสร้าง อนุสรณ์สถานใหญ่ที่มีทหารหุ่นเต็มไปหมดเนี่ยนะครับนั่นก็คือท่านกษัตริย์จินซีฮ่องเต้ แล้วกษัตริย์องค์อื่นๆก็ใช้เมืองฉางอานหรือซีอานเป็นเมืองหลวง มาโดยตลอดกับการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นแม้แต่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด ตอนหลังเนี่ยตอนที่มีการเปลี่ยนไปเป็น จากระบบกษัตริย์ไปเป็นรีพับลิก มีการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างก๊กมินตั๋งกับกลุ่มคอมมิวนิสต์เหมาเซตุงนะครับที่เมืองฉางอานหรือซีอานนี้ก็เป็น จุดสำคัญในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่มาประชุมกันที่นี่ผมเชื่อว่าเมื่อมาแล้วนี่ กรรมการสภาก็ดีคณาจารย์ทั้งหลายที่ร่วมคณะมาด้วยเนี่ย จะได้เข้าใจที่มาที่ไปของนโยบายปัจจุบันของจีน ซึ่งชัดเจนมากว่ากำลังกลับไปสู่ประเทศที่สำคัญยิ่ง ในในเวทีโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง ทางเศรษฐกิจก็จะเห็นชัดนะครับว่าเงินหยวนกำลังกลายเป็นเงินตราระหว่างประเทศที่สำคัญ จีนกำลังช่วยประเทศพวกเราลงทุนสร้าง infrastructure ทั้งหลายเนี่ยให้ สมบูรณ์มากขึ้นเพื่อเสริม การค้าการลงทุนระหว่างกันนะครับระหว่างทางเอเชียตะวันออกกับทางยุโรป ทางเอเชียตะวันออกเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือรวมทั้งหมดที่เรียกในนโยบายว่า One Belt One Road นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถที่จะคิดล่วงหน้าว่าเราควรจะดำเนินนโยบายภายในประเทศไทยของเราเองอย่างไร ทั้งนโยบายการเรียนการสอนการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจการเมือง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่จีนกำลังเป็น ประเทศที่มีบทบาทที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้นสภามหาวิทยาลัยได้เป็นสักขีพยานนะครับในการที่จะ ลงนามความร่วมมือนะครับกับมหาลัยซีเตียนนะครับของซีอานซึ่งเป็นมหาลัยที่มีความโดดเด่นอย่างมากนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของทางด้านวิศวกรรมศาสตร์โดยเฉพาะวิศวกรรมไฟฟ้าและก็เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มีการจัดเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นะครับในเรื่องของ cryptography คือการเข้ารหัสข้อมูลนะครับซึ่งเป็นงานวิจัยมีศาสตราจารย์สำคัญสำคัญและมีงานวิจัยสำคัญสำคัญที่ทำให้กับรัฐบาลจีนเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นจำนวนมากซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับก็ได้ลงนามความร่วมมือในการที่จะแลกเปลี่ยนทั้งอาจารย์และนักศึกษาและแลกเปลี่ยนเรื่องของการทำวิจัยร่วมกันและนักวิจัยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นความก้าวหน้าอีกอันหนึ่งที่ขยาย จากมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่าซีซูซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างประเทศนะครับที่มีความร่วมมือกับภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขยายในสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปยังมหาวิทยาลัยซีเตียนครับ
มหาวิทยาลัยซีเดียน เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติที่สำคัญแห่งหนึ่ง ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการของประเทศจีน ที่มุ่งเน้นหลักสูตรทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ และข้อมูลการศึกษาการวิจัย ที่ครอบคลุมด้านวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การจัดการเศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เป็นแหล่งสำคัญระดับสูงของนวัตกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งครอบคลุมในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเวลาเกือบ แปดสิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยซีเดียน เป็นผู้นำทางด้านสาขาวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยซีเดียน ได้เร่งก้าวสู่ความเป็นสากล โดยการสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือทางวิชาการ และการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยทั่วโลก กว่า หนึ่งร้อย มหาวิทยาลัย และสถาบันกว่า ห้าสิบ สถาบันทั่วโลก
ประเด็นที่เรามาทำความร่วมมือกับ Xidian University ก็เนื่องจากว่าเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะยิ่งทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่ง เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ไปด้วย ในสัดส่วนเดียวกันก็คือมหาลัยขอนแก่นเองเราก็จะมี คณะวิชาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านนี้ แล้วของ Xidian University ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆในสาขาที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ ก็เราก็เลยถือโอกาสนะครับที่เมื่อเรามา ที่ซีอานก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็ขนาดของมหาวิทยาลัยก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกันกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีจำนวนอาจารย์เกือบ สองพัน คน มีจำนวนนักศึกษา สามหมื่น กว่าคน ก็ถือว่าเป็น มหาวิทยาลัยที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็ Xidian University มีอายุประมาณ แปดสิบห้า ปีมาละ มีความเชี่ยวชาญมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในสาขาที่ที่ผมกล่าวไปแล้วก็ถือโอกาสมาในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นของความร่วมมือทางด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา การแลกเปลี่ยนบุคลากร การทำความร่วมมือทางด้านวิชาการต่างๆ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมี เริ่มต้นของการทำหลักสูตรสองปริญญาร่วมกันก็เป็นไปได้ในซึ่งก็หลังจากนี้ก็คงจะเป็นบทบาทที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์นะหรือว่าคณะทางด้านบริหารจัดการนะมาเจรจาความร่วมมือในขยายผลต่อไปอีกทีหนึ่งครับ
และนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ซึ่งเป็นการประชุมนอกสถานที่ที่มหานครซีอาน สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการประชุมในครั้งนี้ ท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับการติชมรายการหรือให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา ท่านสามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะหรือคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ